เมนูนมสดสตรอเบอรี่เราจะใช้ความหวานเท่ากับ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร แทนนมข้นหวานเลยนะคะ แล้วก็เทใส่แก้วนี้เลยค่ะ สตรอเบอรี่แล้วก็เทใส่นี้เลย ตวงสตรอเบอรี่ก่อน ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ใช่ค่ะ แล้วก็ แล้วก็รองก้นแก้วเหมือนเดิม รองก้นแก้วเหมือนเดิม ใส่ก้นแก้วเหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเมนูนมสดสตรอเบอรี่ นะคะ โอเค แล้วก็ตามด้วยนมเมจิหนึ่งร้อย นมเมจิหนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็นมสด ยี่สิบห้า มิลลิลิตร เหมือนเดิม นมสด ยี่สิบห้า มิลลิลิตร เหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้ก็คือนมสดสตรอเบอรี่ โอเค แล้วก็ตักน้ำแข็งเลยค่ะ ตักน้ำแข็งใส่แก้วเลย โอเค ปิดฝาเลย แล้วก็ปิดฝาเลยค่ะ แล้วก็ตีฟองเลย อันนี้มันจะเทยากหน่อยนะ เพราะว่ามันมันหนักสตรอเบอรี่ มันจะไม่ฟูนะคะ มันจะไม่ฟูอันเนี้ย มันจะหนักหนัก เป็นโยเหมือนโยเกิร์ตสตรอเบอรี่อ่ะ ใช่ใช่ ได้แล้วค่ะ มันจะไม่ฟู มันก็เทเลย ค่อยๆเท มันจะเทช้าหน่อยนะ แล้วก็บีบ บีบแก้วด้วยนะคะ บีบ บีบน้ำแข็งให้ลงไปด้วย มันจะ มันจะได้ลงง่าย มันจะได้ลงง่าย เพราะว่ามัน มัน มันจะหนักตัวหัวเชื้อสตรอเบอรี่ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ สตรอเบอรี่นมสด นะคะ แบบนี้เลย
เรียนลุงเมียนมาใต้รู้พี่ที่
<laughs> ใช่ใช่ใช่ถูก
เมนูนี้
ใช่ค่ะ โอเค อันนี้ก็คือนมสดสตรอเบอรี่
เมียนมาช่วยได้รู้กับน้องที่ นี่คือ มาเร็วมาได้รู้กับน้องที่ ไม่คือ